ขับรถโดยประมาทนะครับ กรณีใครที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ ไปขับรถชนบุคคลอื่นด้วยความประมาท แล้วเขาต้องรักษาตัวเกิน 20 วัน หรือเสียโฉมติดตัว จะเข้าข่ายการบาดเจ็บสาหัส แล้วถ้ายังอยู่ในขั้นตอนของตำรวจนะครับ ทนายกรแนะนำว่ารีบเจรจากับฝ่ายตรงข้ามครับ เพื่อเยียวยาค่าเสียหายให้เขา และถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็เจรจาให้เขาเนี่ยรับเงินไปเป็นก้อน แล้วก็ให้ตำรวจทำบันทึก แล้วก็สามารถที่จะเจรจาในลักษณะของบาดเจ็บธรรมดาได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เจรจาก่อน และตำรวจรับใบแพทย์ของเขา แล้วก็นำเรื่องขึ้นสู่การส่งฟ้องเนี่ย มันจะต้องเสียเงินประกันตัว เสียเงินจ้างทนาย แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเคลียร์เขาได้แต่ชั้นโรงพักนะครับ ทนายก็แนะนำว่าให้เคลียร์เลย และตำรวจก็จะสามารถปรับได้ เพราะการรับแจ้งของตำรวจเบื้องต้นเนี่ย มักจะรับแจ้งเป็นการแจ้งเหตุเบื้องต้นเท่านั้น โดยยังไม่ลง detail ว่าบาดเจ็บสาหัสหรือบาดเจ็บธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยว่าถ้าเจรจาได้ก็เจรจา ถ้าไม่เข้าใจว่าจะต้องเจรจายังไงแบบไหน หรือแก้ไขยังไง โทรมาปรึกษาทนายกรได้นะครับ ที่เบอร์ 097-130-8451 และก็ติดตามได้ในช่องทางเพจปรึกษาทนายฟรีจริงใจในการทำคดีนะครับ ในช่องทาง YouTube ปรึกษาทนายฟรี ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม